สวัสดีครับผมมีตังชวนชมลำพูนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูไม้ที่เราแต่งรากไปวันนี้นะครับ นี่ครับเพียบแล้วครับ สักสิบกว่าต้นได้นะครับ นี่มาดูต้นนี้ครับกิ่งโหดมากครับ แต่เสียอย่างเดียวครับ รากเขาเออขดนะครับเราจึงทำการตัดสั้นเลยนะครับ ส่วนมากจะตัดแบบนี้เลยนะครับ เพราะรากชุดนี้ไม่สวยเนาะ เราก็จะให้เขาออกมาตรงนี้ครับเราก็จะแบ่งเป็นสองเนาะ นี่ให้เขาออกมาปลายนะครับ เราก็จะเหลือรากด้านนอกไว้ครับ มันจะไม่เหมือนต้นที่เราแต่ง รอบที่แล้วนะครับ นี่คือต้นนี้คือรากเขา สวยครับ คือว่าเราแต่งราก ตามเวลา ที่กำหนดเนาะ ไม่ทิ้งไว้นานเกินไปนะครับ ดูครับตัวนี้รากสวยมากครับ นี่พร้อมลงปลูกแล้วนะครับดูดู สังเกตง่ายๆนะครับ นี่ สังเกตครับตัวนี้ครับ ดูครับดูสีครับอันนี้คือต้นที่เรา เพิ่งทำครับอยู่ขวามือเนาะ ระวังอย่าให้ปลายเข้าหักนะครับ นี่คือต้นที่ทำใหม่นะครับ นี่สังเกตได้ว่ารากขาวจั๊วนะครับ เพิ่งออกมาจากดินเนาะ แต่นี้เราทิ้งไว้ประมาณสักสิบวันนะครับ รากเขาก็จะเริ่มเขียวครับ นี่คือพร้อมเดินนะครับพร้อมลงปลูกเนาะ สังเกตยอดเขาครับเริ่มมาแล้วเนาะ นี่ คือรากสีเขียวครับ คือพร้อมลงปลูกได้แล้วครับ ถ้าเราทิ้งไว้อีกหน่อยครับต้นเขาก็จะผอมนะ สำหรับต้นนี้นะครับ เราต้อง ใจกล้าหน่อยนะครับ สำหรับสังเกตข้างในนะ ก็จะเป็นรากที่มันโผล่มาตรงกลางครับมันไม่สวยนะครับต้นนี้จะเป็นรากธรรมชาตินะครับไม่ใช่รากตะขาบนะ ถ้ารากตะขาบ ก้นเขาจะตัดเรียบแบบนี้นะครับ นี่ถ้ารากตะขาบก้นเขาจะเรียบแบบนี้เนาะ อันนั้นจะเป็น รากธรรมชาตินะครับ นี่ นี่ อันนี้คือรากที่เราทำขึ้นมานะครับ มันออกตรงตำแหน่งนะครับแต่เรา ไม่ได้เปลี่ยนดินเอามาแต่งรากตามรอบนะครับ ผมเลยตัดสั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการเบรกรากไว้เนาะเหมือนเหมือนต้นนี้นะครับ รากเขาจะใหญ่จะเล็กนะครับ แล้วอีกราก มีอีกรากหนึ่งนะครับที่ว่าเขา โดนอะไรกัดไม่รู้ครับสั้นเนาะ เราก็จะเบรกไว้ก่อนนะครับ เพราะรากเขาออกตามจุดที่เราต้องการแล้วเนาะ ประมาณสัก เจ็ดแปดรากนะครับ เสร็จแล้วรากเขาก็จะออกมาตามนี่เหมือนเดิมที่เราตัดเนาะ เราก็เหลือไว้สองครับเหลือไว้สองราก โดยประมาณนะครับ จากหนึ่งเป็นสองครับ ตามคอนเซปต์บอนไซเนาะ นี่เรามาดูอีกต้นนี้ครับสาเหตุที่ผมตัดสั้นเนาะ ต้นนี้รากสวยครับแต่ที่ผมตัดสั้นก็คือ นี่ครับรากสองเส้นเห็นไหมครับเส้นที่เขาเล็กเนาะ กับเส้นนี้ครับ เส้นนี้เราจะออกก็ได้นะครับก็ ไม่เป็นไรครับแต่เราเก็บไว้ดูก่อนครับ ถ้ารอบต่อไปถ้า ช่องไฟได้เราก็จะเอาออกเลยนะครับ ดูครับ มาสวยหมดครับแต่ติดที่สองเส้นนะครับรากเขาเดินไม่ดีเนาะ เราก็จะเบรกรากพวกตัวโตนะครับรอเส้นนี้ก่อนนะครับ นี่ นี่ครับเป็นไม้กิ่งโหดๆครับ แต่พวกนี้ยังไม่ตัดใบเนาะเราก็จะทำการตัดใบแล้วก็ทาปูนขาวเนาะ ทาปูนขาว ปูนแดงครับ ปูนขาวปูนแดงก็ได้เนาะแล้วแต่เราจะหาได้นะครับผมจะใช้ปูนแดงเนาะ ปูนแดงเคี้ยวหมากธรรมดานะครับ เราจะมาทา จุดที่เราทำการตัดออกนะทั้งหมดนะ พวกจุดตามนี้นะครับ เพื่อเราเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ เพื่อไม่ให้รากเขาเน่าเนาะ นี่อย่างต้นนี้ครับเราก็ทาไว้หมดครับ ต้นนี้ก็จะทำการลงปลูก น่าจะวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้นไม้เขาผอมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ชอบสาระดีๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ไม้ใหม่ๆให้เพื่อนๆดู เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ